สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้ ทีมงานของเราพามาเดินตลาด กกมะเกลือนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆทีมงานของเรา ซื้อของกลับบ้านนะครับวันศุกร์นะครับ เป็นบรรยากาศของตลาดกกมะเกลือนะครับซึ่งเป็น เรียกว่าแหล่งจับจ่ายยามเย็นนะครับของ คนเมืองศรีสะเกษนะครับซื้อของกลับไปทานที่บ้านหรือว่าอาหารสดอาหาร พื้นบ้านแล้วก็ผักนะครับเยอะมากมายนะครับเดี๋ยวเราไป เดินช้อปปิ้ง กับตลาดกกมะเกลือกับทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้บรรยากาศ ของการจ่ายตลาดนะครับ คนศรีสะเกษก็หลายท่านคงจะเคยมาเดินช้อปปิ้งนะครับมีตั้งแต่เช้านะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งถนน ก็ต้นกกมะเกลือก็จะเป็นตลาด ขายปลีกส่งนะครับตั้งแต่ เช้านะครับ นี่ก็คือตลาดด้านในของกกมะเกลือก็จะมี ตลาดช่วงบ่ายนะครับจะมีของแบบนี้นะครับเป็นตลาดสดนะครับ อาหารพื้นบ้านผักสดนะครับปลาสดไก่นะครับ มีหมดนะครับครบเลยนะครับเรียกว่า เป็นตลาดที่เรียกว่าครบวงจรนะครับทั้งเครื่องแกงทั้งขนมจีนนะครับปลานะครับ เดิน ชมด้วยกันนะครับ นี่คือแผงผักของแม่ค้านะครับ ไก่สดนะครับเปิดมาหลายปีนะครับนี่เป็นตลาดเก่าแก่ของเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ทางรถไฟนะครับฝั่งซ้ายมือเรานะครับจะเป็นทางรถไฟคั่นกับตลาดเทศบาล3ตลาดเทศบาล3ก็จะมีตั้งแต่ กลางดึกนะครับจนถึงสว่างแต่ว่าก็ขายทั้งวันเหมือนกันแล้วแต่เจ้านะครับอย่าง ผัก สดอย่างเงี้ยเรามาซื้อแบบขายส่งได้นี่เป็นปลานะครับมีการมีงานนี่นะครับเขามา ซื้อผักสดกันที่นี่นะครับยกถุงนะครับเพื่อ ไปจัดงานต่างๆตามหมู่บ้านนะครับนี่แหละ แหล่งรวมของ นะครับครบวงจรนะครับตลาดกกมะเกลือนะครับถ้าเป็นช่วงบ่ายนะครับ เราไม่ได้มาตลาดเช้าก็มาซื้อของช่วงบ่ายๆได้นะครับนี่เป็นบรรยากาศ ถนนที่ตัดมาจาก หน้าสถานีรถไฟไม่แน่ใจว่าถนน จำชื่อถนนไม่ได้ต้องขออภัยนะครับแต่นี่คือทางตรงมาจาก หน้าสถานีรถไฟตลาดศรีนครลำดวนนั่นแหละครับตรงมาเส้นนี้แหละครับ ถ้าเลี้ยวขวาหน้าโรงพยาบาลผ่านโรงแรมพรหมพิมานเนี่ยมาตรงเลยก็จะเจอตลาด กกมะเกลืออย่างนี้แหละครับ นี่บรรยากาศแผงผักนะครับนี่อันนี้อยู่ริมถนนนะครับด้านในก็เป็นตลาดสดที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ เป็นตลาด เรียกว่าเป็นตลาดใหญ่ช่วงเย็นๆช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าก็จะเป็นตลาดเทศบาล3อยู่คู่กัน ระหว่างทางรถไฟซ้ายขวานะครับ เลยทางทิศตะวันออกของสถานีรถไฟนะครับศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศของตลาดยามเย็นของคนเมืองศรีสะเกษนะครับตลาดกกมะเกลือนะครับ บรรยากาศจับจ่ายตลาดในวันนี้ที่ตลาดกกมะเกลือ ในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับขอบคุณทีมงานและก็ขอบคุณท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านที่ รับชมนะครับพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ